มองมีเห็นแล้วเดี๋ยว ยาก็เขียวสายก็เขียว
เดี๋ยว
<laughs> ดึงแล้วดึงแล้ว สายตึงแล้วพ่อ
ไหลเถิดแล้วเสียงเสียง
<laughs>
แหงขุ่มเลย
รอมันแห้งดิ
เดี๋ยวก็น่า แล้วผม
เอาเอา เอาเอา
โอ้ยไม่กิน
นั่นดิเป็นกอขยับดิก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 มันน่ะ
นั่นไหม
นั่นน่ะ อยู่ไหมน่ะเอ้ยลูกพี่ โอ้ปลาหน่อย สวายหน่อย
แหวนนะครับ แฟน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 ในที่สุดก็ได้เจอหน้านะแต่ว่า
ดึงอย่างแรงโอ้ยเข่าตาป่ะนะเข่าตาป่ะ
ฮะ แต่ว่าไม่คุ้มนะแต่สมการรอคอยนะครับ แต่สุดยอดครับไม่ถึง5 นาทีนะครับผม
อ้วนปัก
โอ้ แว้นนะครับ แม่งแว้นจัดนะครับ นะครับผม หลุดไซส์ หลุดไซส์แล้ว <laughs> ลูกสวายแล้วครับผมแต่ว่าสุดยอดนะครับผมนะไม่ถึง5 นาทีแล้วเมื่อกี้นะครับผม ปล่อยนะครับปล่อยตัวนี้เดี๋ยวปล่อยนะครับ